สวัสดีครับ ผมนายศิรวัฒน์พรเกษมสุข รหัสนักศึกษา หกแปดสองหนึ่งหนึ่งสองสี่ศูนย์สองหก ครับ อ่า ทำงานส่งรายวิชาชีวิตดี ชีวิตดีมีความสุข ปีการศึกษา หกแปด ครับผม ปัญหาของผมคือขี้เกียจทำงานส่งครับ วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ก็คือ จะต้องปลูกฝัง ความคิดที่จะขยันในการทำงาน ปลูกฝังระเบียบวินัยให้มากขึ้น เพื่อให้ขี้เกียจน้อยลงครับ แล้วก็อุปสรรคที่พบเจอคือ ด้วยความที่ขี้เกียจมาโดยตลอด จะทำให้ พอจะกลับไปขยันมันจะคุ้นชินกับความขี้เกียจทำให้มันจะลุกขึ้นมายาก แล้วก็ ถ้าจะแก้ไขให้เด็ดขาดจริง ๆ จะต้องปลูกฝังแล้วก็พยายามขยันขึ้นไปเรื่อยๆ แรก ๆ จะมีปัญหาที่มันยังไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ แต่ว่าพอผ่านระยะเวลาไปนานมากพอ จะทำให้ขยันมากขึ้นครับ